الحمد لله الحمد لله علي الذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم غزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عميم الإحسان شديد العقاب سريع الحساب أليم العذاب عزيز السلطان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فإن الله تبارك وتعالى قال في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن أو كما قال عليه الصلاة والسلام. พี่น้องผู้เป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายเราท่านทั้งหลายต้องมีความตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาเจ้าเถิดทั้งนี้เพราะว่าการตักวาและยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นพื้นฐานของความดีและเป็นพื้นฐานของความสำเร็จของมนุษย์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาเราเป็นคนมุสลิม อัลกุรอานนั้นคือธรรมนูญของเรา กุรอานคือคำดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลาที่ออกมาจากพระองค์ อัลลอฮฺตะอาลานั้นไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด คำดำรัสของพระองค์นั้นก็เป็นสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์เพราะนั้นคำดำรัสของอัลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่มัคลูกไม่ใช่สิ่งถูกสร้าง ตัวอักษรที่เราเขียนกันน่ะตัวนั้นคือสิ่งถูกสร้าง นะคำพูดที่เราเปล่งออกมาด้วยกับกุรอานนั่นคือสิ่งถูกสร้างแต่ตัวของอัลกุรอานไม่ใช่สิ่งถูกสร้างเพราะว่าตัวของกุรอานนั้นมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเมื่อสิ่งนี้เนี่ยมาจากอัลลอฮ์ในกุรอานจึงเต็มไปด้วยกับบารอกัตเต็มไปด้วยกับความดีงามพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตะอาลาเราจะเห็นได้ว่าเมื่อคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับอ่านด้วยกับเนียดการอ่านอัลกุรอานคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะแต่ละตัวเขาจะได้ 10ความดีด้วยกันเพียงแค่อ่านเท่านั้นยังไม่ได้นำไปปฏิบัติ นะยังไม่ได้ลงไปสู่การตัฟซีรการอธิบายแค่อ่านอย่างเดียวเท่านั้นเอง นะครับอักษรหนึ่งได้ถึง10เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกอายะของอัลกุรอานนั้นแฝงความดีเอาไว้มากมายมหาศาลเพียงแต่ว่าเรานั้นจะเข้าถึงหรือไม่แค่นั้นเองวันนี้พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาต้องการที่จะพูดถึงอายะเดียวของอัลกุรอานเท่านั้นบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับมีหะดีษหนึ่งซึ่งบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิมและก็หลายๆท่านด้วยกัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอิซากานะจุนฮุลไลลฟะคุฟูซิบยานะกุมฟะอินนัชชยาตีนะตันตะชิรุฮีนะอิบินฟะอิซาซะฮะบะซาอะตุมินัลไลล ฟะคัลลูฮุม วะอักลิกบาบะกะวัซกุริสมัลลอฮ์วะอัตฟิมิสบาฮะกะวัซกุริสมัลลอฮ์วะอัลกิซิกาอะกะวัซกุริสมัลลอฮ์วะคัมมิรอินาอะกะวัซกุริสมัลลอฮ์เอากะมากอละอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หะดีษนี้บอกเราว่าอย่างไงนบีบอกว่า เมื่อ เข้าช่วงเวลากลางคืนคือช่วงโพลเพ นะครับช่วงเวลามักริบตอนนั้นเนี่ยอย่าให้เด็กออกจากบ้าน เมื่อช่วงเวลาโพลเพนั้นผ่านไปแล้ว ฟะอิซาซะฮะบะซาอะตุมินัลไลล ค่อยปล่อยเด็กๆออกไปจากบ้านสาเหตุนั้นนบีได้บอกในหะดีษนี้บอกว่าอัชชยาตีนุตันตะชิรุฮีนะอีบิน ชัยฏอนเนี่ยมันจะกระจายออกไปในช่วงเวลานั้น นะเพื่อที่ว่าเด็กจะไม่ได้รับอันตรายจากชัยฏอนไม่ใช่จากสิ่งอื่นจากชัยฏอนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในช่วงเวลานั้นอย่าให้เด็กออกจากบ้าน แต่สิ่งที่ต้องการนำเสนอคือประเด็นหลังจากนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกตอนแรกนะบอกว่าชัยฏอนเนี่ยมันมีผลสะท้อนต่อเด็กของเรา แต่ช่วงหลังจากนั้นนบีบอกว่าเวลาเข้าบ้านปิดประตูบ้าน อุซกุรอิสมัลลอฮ์ให้กล่าวบิสมิลลาห์ด้วย ถ้าหากว่าจะนอนในสมัยนบีบอกให้ดับตะเกียงของเราก็คือปิดไฟ ให้กล่าวบิสมิลลาห์ด้วยนบีบอกไม่ใช่แค่นั้นนบีบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นถุงนะใส่อะไรก็เป็นถุงหนังนบีบอกเอากิซิกออัก ถุงภาชนะที่ใส่น้ำสมัยนั้นเป็นถุงหนังนบีบอกว่าให้ผูกถุงหนังใส่น้ำด้วยแล้วก็บิสมิลลาห์ตอนผูก และก็ไม่ใช่แค่นั้นภาชนะที่ใส่อาหารนบีบอกว่าคอมิรอินาอักให้ปิดภาชนะใส่อาหารของท่านก่อนที่จะนอนด้วยอย่าไปเปิดเอาไว้อย่างนั้นแล้วให้กล่าวบิสมิลลาห์ ถ้าหากว่าไม่มี ฝาหรืออะไรที่จะปิดเอาไว้เนี่ยให้ เอาไม้หรือว่าช้อนหรือว่าส้อมอะไรสักอย่างหนึ่งขวางที่แก้วขวางที่หม้อเอาไว้นะแล้วก็กล่าวบิสมิลลาห์ ในบางริวายะห์เนี่ยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เพราะชัยฏอนจะไม่สามารถที่จะเปิดภาชนะเหล่านี้และไม่สามารถเปิดประตูที่บ้านกล่าวบิสมิลลาห์แล้วก็ปิดไว้ได้ หะดีษนี้เนี่ยอุลามะนั้นได้อธิบายเอาไว้นะครับบอกว่า บิสมิลลาห์เนี่ยเป็นพระนามของอัลลอฮ์ ซึ่งด้วยกับบิสมิลลาห์ อัลกุรอานทั้งหมดเนี่ยพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ตาลาอัลลอฮ์ตาลาให้เริ่มด้วยกับบิสมิลลาห์ ซูเราะห์ของกุรอานนั้นนะมี140กว่าซูเราะห์ใช่ไหม ถึง141ซูเราะห์ นะที่นบีไม่ได้อ่านบิสมิลลาห์เนี่ยแค่ซูเราะห์เดียวคือซูเราะห์เตาบะห์แต่มันก็มี141อยู่ดีเพราะว่าในซูเราะห์อันนัมลีเนี่ยมันมีตรงกลางอีกหนึ่งก็เป็น141แล้วก็ทุกก่อนซูเราะห์เนี่ยให้อ่านบิสมิลลาห์หมดเลย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อุลามะบอกว่าเพราะด้วยกับบารอกัตของบิสมิลลาห์เนี่ยจะทำให้ชัยฏอนนั้นห่างไกลชัยฏอนจะไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ร่วมกับชีวิตของเราได้แล้วชีวิตของเราเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันจากชัยฏอนด้วยกับการกล่าวบิสมิลลาห์ในทุกอากัปกิริยาของเรา ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของการปิดภาชนะหรืออะไรเท่านั้นแต่ถ้าว่าเดี๋ยวเราดูต่อๆไป นะครับว่ามันมีผลในชีวิตของเราอย่างไรในตัฟซีร ของอิบนุกะซีรเนี่ยในตัวชะเราะห์คำว่าบิสมิลลาห์ของซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ย ท่านได้นำมาสองริวายะห์ด้วยกันเจ้าของตัฟซีรเล่มนี้ริวายะห์ที่หนึ่งเนี่ยท่านบอกว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าฮะลาฟัลลอฮุตะอาลาบิอิซซะติฮิวะญะลาลิฮิอัลลายุซกะรอิสมุฮูอะลาชัยอินอิลลาบารักะฟี อัลลอฮฺตะอาลาทรงสาบานด้วยกับพระนามอันสูงส่งของพระองค์ว่า เมื่อใดก็ตามแต่ที่มีการกล่าวบิสมิลลาห์กับสิ่งใด อัลลอฮฺตะอาลาจะประทานบารอกะห์บารอกะห์คือความดีงามที่มากมายมนุษย์ไม่รู้ว่าดีงามแค่ไหนแต่บารอกะห์นี่ก็คือความดีงาม บางทีเราเรียกเราแปลภาษาไทยว่าสิริมงคลซึ่งเราไม่รู้ว่ามันดีงามแค่ไหนอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าทุกอย่างที่กล่าวบิสมิลลาห์เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะประทานบารอกะห์ในนั้น นี่หนึ่งนะอีกที่หนึ่งเนี่ยนะครับในตัฟซีรเล่มเดิมเขานำริวายะห์มาบอกว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกำลังอยู่บนพาหนะและก็ลื่นคนที่อยู่ข้างหลังก็เลยด่าชัยฏอนออกมาตะอิฟะชัยฏอน นะชัยฏอนนั้นตกต่ำนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าให้พูดว่าบิสมิลลาห์ เพราะเมื่อชัยฏอนเนี่ย ได้ยินคำว่าบิสมิลลาห์มันจะตกต่ำและต่ำต้อยจนกระทั่งว่าตัวของมันเนี่ยกลายเป็นขนาดเล็กเหมือนกับแมลงวันมิสลัซซูบาเหมือนกับแมลงวันเลยทีเดียวเพราะนั้นเนี่ยคำว่าบิสมิลลาห์กับชัยฏอนจะไม่อยู่ด้วยกัน คำว่าบิสมิลลาห์กับชัยฏอนเนี่ยจะไม่อยู่ด้วยกันด้วยเหตุนี้เอง คนคนหนึ่งถ้าในชีวิตของเขามีบิสมิลลาห์ตลอดชัยฏอนจะเข้ามา แทรกแซงในชีวิตของเขาไม่ได้ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาด้วยเหตุนี้เองเนี่ยจึงมีหะดีษบอกว่ากุลลุซีอัมรินซีบาลิลลายุบดะฟีฮิบิบิสมิลลาห์ฟะฮุวะอัจซัม ทุกภารกิจที่เป็นภารกิจที่มีความหมายไม่ใช่สิ่งที่ไร้สาระเนี่ยถ้าไม่เริ่มด้วยกับบิสมิลลาห์อันนั้นเหมือนกับว่ามันบกพร่องเลยทีเดียวเพราะนั้นเราจะเห็นได้พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาก่อนอาบน้ำละหมาด นะครับมีสุนนะให้บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ตอนที่ตักเบรแล้วก็ละหมาด ฟัรดูอันแรกที่เราจะต้องอ่านก็คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเวลาเราจะอ่านอัลกุรอานเราก็ต้องบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมขนาดของที่เป็นความดีทั้งหมดเนี่ย ยังต้องเริ่มด้วยกับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเลย เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากเราไปดูสิ่งที่ศาสนาแนะนำเราในเรื่องอื่นๆในยิ่งกว่านั้น นะอยากจะเห็นได้ว่าช่วงเวลาที่มนุษย์เนี่ยนะครับถ้าจะมีช่วงเวลาไหนที่ไม่กล่าวบิสมิลลาห์ก็ตอนเขาไปหาภรรยาตนเอง ถูกไหมเพราะช่วงเวลานั้นเนี่ยศาสนาบอกให้ปกปิดไม่ต้องเปิดเผย นะแต่ช่วงเวลานั้นก็ยังอุตส่าห์มีหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้อย่างชัดเจนเลยเมื่อคนหนึ่งต้องการเข้าไปหาภรรยาตนเองเนี่ยนะและเขากล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮุมะญันนิบนะชัยฏอนวะญันนิบิชัยฏอนมารอซักตะนา จะไม่มีชัยฏอนตัวไหนก่อความเดือดร้อนให้กับเด็กคนนี้ได้เดือดร้อนตรงนี้หมายถึงด้านร่างกาย นะแต่เรื่องอาคิเราะห์เนี่ยนะอาจจะเป็นไปได้แต่ด้านร่างกายเด็กคนนี้จะไม่ถูกอันตรายจากชัยฏอนอย่างแน่นอนด้วยการอะไรด้วยกับการกล่าวบิสมิลลาห์ ชัยฏอนจะไม่เข้ามาเกี่ยวข้องและยุ่งกับเด็กคนนี้อย่างเด็ดขาด นี่คือผลจากอะไรจากการกล่าวบิสมิลลาห์ถ้าในโอกาสนี้เนี่ยมีสุนนะให้กล่าวบิสมิลลาห์โอกาสอื่นเนี่ยหมายความว่าสมควรจะกล่าวยิ่งกว่า เพราะนั้นเราจะไม่เห็นว่ามีสุนนะตลอดทุกอย่างก่อนรับประทานอาหารบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมชัยฏอนจะรับประทานร่วมกับเขาไม่ได้ถ้าไม่บิสมิลลาห์เนี่ยนะชัยฏอนจะร่วมกินกับเขา ทีนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเคยมีโอกาสหนึ่งนะครับในเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ก็คือว่า ชัยฏอนจะพยายามร่วมกินอาหารกับถาดและก็สำรับของท่านนบีนบีเนี่ยจะมีถาดใหญ่อยู่แล้วก็เวลารับประทานอาหารก็จะร่วมกับบรรดาซอฮาบะห์หลายๆคนรับประทานใครมาก็รับประทานได้หมด ตอนนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเดินต่อแต่ต่อแต่มานะมาถึงก็จะไม่หยิบอาหารนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจับมือเด็กก็ไม่ยอมให้ หยิบอาหารจากในถาดนั้นซึ่งอันนี้มันผิดปกติคือนบีไม่ใช่คนหวง นะแต่นบีไม่ยอมให้เด็กผู้หญิงคนนี้รับประทาน หลังจากนั้นเนี่ยมีอาหรับทะเลทรายอาหรับอาราบีอาหรับชนบทเนี่ยนะมาอีกคนหนึ่งเดินเดินมาแล้วเสร็จแล้วแกจะมาหยิบอาหารนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจับมือเขาไม่ยอมให้ หยิบจากอาหารเช่นเดียวกัน บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยสังเกตอยู่แล้วซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ปกติของนบี นะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็รู้ว่าซอฮาบะห์เนี่ยมีคำถามอยู่ในใจทำไมไม่ให้สองคนนี้รับประทานอาหารในถาดกันด้วยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอธิบายเลยไม่ต้องรอให้เขาถามนบีบอกว่า ชัยฏอนเนี่ยนะต้องการที่จะมีส่วนแบ่งจากอาหารในถาดนี้ด้วยเหตุนี้เองเนี่ย มันจึงพา เด็กคนนี้มาซึ่งเด็กคนนี้ไม่กล่าวบิสมิลลาห์เพราะยังไม่รู้อาดาบ เพื่อที่ว่าด้วยกับมือของเด็กคนนี้มันจะได้ทำให้อาหารเนี่ยเข้าไปในท้องของมันด้วยเช่นเดียวกันเมื่อฉันจับมือของเด็กคนนี้เนี่ยมันจึงไปพาอาหรับชนบทอีกคนนึงมาเพื่อที่ว่าให้อาหรับชนบทคนนั้นเนี่ยมาหยิบแล้วเขาไม่บิสมิลลาห์มันจะได้มีส่วนจากอาหารในถาดของฉันเพราะนั้นน่ะฉันจึงจับมือของคนทั้งสองเอาไว้นบีบอกว่ามือของชัยฏานอยู่ในมือของฉันเพราะฉันจับมือของคนสองคนนี้เอาไว้ สิ่งนี้หมายความว่ายังไง ถ้าหากว่าเราไม่บิสมิลลาห์ก่อนรับประทานอาหารชัยฏานก็กินร่วมกับเราด้วย ชัยฏานก็กินร่วมกับเราด้วยและเนี่ยคือเหตุผลที่ว่ากินบางทีไม่อิ่ม ใน อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ คนคนหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้รับอิสลามมาหาท่านนบี นบีก็ทำอาหารเลี้ยงเขา นะไม่ได้ทำอาหารรีดนมแพะให้เขารับประทานให้เขาดื่ม เขาดื่มไปเนี่ยนะ6 ถ้วย นะคือดื่มเยอะมากกว่าจะอิ่ม พอ ตอนเช้าเนี่ยเขารับอิสลามตอนนั้นแต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรีดน้ำนมแพะให้แก่เขาถ้วยเดียวบอกว่าอิ่มแล้วนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังไม่ได้อธิบายเนี่ยคนในบ้านก็ถามเลยบอกว่าเมื่อวานเนี่ยกว่าจะอิ่มต้อง 6-7 ถ้วยวันนี้แค่ถ้วยเดียวทำไมอิ่มนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเขากินในสภาพไม่บิสมิลลาห์เช้านี้ก็บิสมิลลาห์เพราะนั้นเนี่ย คนที่ไม่บิสมิลลาห์เนี่ยต้องกิน7กับคนที่บิสมิลลาห์เนี่ยกินแค่1ก็อิ่มแล้วเพราะบารอกัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้ในอาหาร เพราะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลา ไม่ใช่แค่เรื่องของการรับประทานอาหารอย่างเดียวดื่มน้ำ แล้วก็มีสุนัตให้บิสมิลลาห์ คืออย่างที่บอกอะครับชีวิตของคนมุสลิมเนี่ยถ้าหากว่ามีบิสมิลลาห์ประกอบอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ให้ชีวิตของเขานั้นชัยฏานจะไม่มีทางเข้ามาแทรกแซงในชีวิตของเขาได้ เปิดประตูบ้านเข้าไปบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ก้าวออกจาก ก้าวเข้ามัสยิดนี่ก็มีสุนัตให้บิสมิลลาห์ก่อนที่จะเข้าในห้องน้ำเนี่ยก็มีบิสมิลลาห์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลคุบซิวัลคอบาอิสนบีบอกว่า สิ่งที่จะเป็นสิ่งขวางกั้นระหว่างเอาเราะห์ของลูกหลานอาดัมกับสายตาของจินก็คือการกล่าวบิสมิลลาห์ เพราะนั้นในพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลา สิ่งเหล่านี้มันชี้นำเราบอกว่าชีวิตของเราเนี่ยจะขาดบิสมิลลาห์ไม่ได้ เพราะว่าบิสมิลลาห์คือตัวที่จะป้องกันชัยฏานเอาไว้ นะไม่ให้ชัยฏานเนี่ยเข้ามาใกล้เราและอันตรายของชัยฏานที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยมันรุนแรงกว่ายาพิษ รุนแรงกว่าศัตรูที่เป็นมนุษย์อีกเพราะว่าศัตรูที่เป็นมนุษย์เนี่ยโกรธเกลียดกันอย่างมากก็คือว่าทำให้เราตายแต่ชัยฏานเนี่ยทำให้เราลงนรก ซึ่งมันรุนแรงกว่าศัตรูที่เป็นมนุษย์อีกเพราะนั้นเนี่ยชีวิตของคนมุสลิมพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาขาดบิสมิลลาห์ไม่ได้เพราะนั้นเราจะเห็นนะครับหนังสือทุกเล่ม ของคนมุสลิมแถวโอละเขาเขียนเนี่ยเราไปเปิดดูข้างหน้าไม่มีเล่มไหนไม่มีบิสมิลลาห์ หนังสือทุกเล่มมีบิสมิลลาห์วารสารของคนมุสลิมทุกเล่มมีบิสมิลลาห์อยู่ข้างหน้าหมดเพราะอะไรก็เพราะสาเหตุนี้แหละก็ขนาดกุรอานยังต้องเริ่มด้วยกับบิสมิลลาห์ละหมาดยังต้องเริ่มด้วยกับบิสมิลลาห์อาบน้ำละหมาดที่เป็นของดีๆทั้งนั้นต้องเริ่มด้วยกับบิสมิลลาห์และอย่างอื่นทำไมจะไม่บิสมิลลาห์ เข้าบ้านแล้วก็บิสมิลลาห์เวลาที่เราอาหารเหลือใช่ไหมเราวางเอาไว้เนี่ยให้เราปิดหม้อหลังจากนั้นก็กล่าวบิสมิลลาห์ ชัยฏานจะยุ่งอะไรไม่ได้เลยมันมีอีกหะดีษหนึ่งเนี่ยนะครับที่บอกเอาไว้บอกว่าใน1 ปี อันนี้ ในกิตาบุตติบบีของหนังสือมิชกาต ใน1 ปีเนี่ยจะมีอยู่คืนหนึ่งอัลลอฮฺตาลาจะลงเขาเรียกว่าอัลบะละ บะละนี่ก็คือภัยพิบัติลงมาและภัยพิบัติเนี่ยมันจะลงมาในไหนรู้ไหมในภาชนะทุกภาชนะที่ไม่ปิด แล้วโรคระบาดมันก็จะเริ่มจากตรงนั้น ใน1 ปีเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงมาคืนนึง นะแล้วโรคระบาดก็จะเริ่มมาจากตรงนั้นเลยเพราะนั้นด้วยกับการที่เราปิดแล้วก็บิสมิลลาห์เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ว่าป้องกันชัยฏานอย่างเดียวป้องกันสุขภาพของเราเองด้วย นะครับเพราะนั้นเนี่ยพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาชีวิตของเราเนี่ยการเคลื่อนไหวการหยุดนิ่งนะเราเข้าบ้านแล้วก็บิสมิลลาห์เวลาเราสวมเสื้อแล้วก็บิสมิลลาห์เข้าห้องน้ำแล้วก็บิสมิลลาห์ นะครับทุกอย่างที่เราจะเริ่มทำอะไรเนี่ยบิสมิลลาห์ให้หมด นะแล้วอัลลอฮฺตาลาก็จะปกป้องขนาดว่าลูกของเราเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่บิสมิลลาห์เนี่ยโตมาเนี่ยมันมีชัยฏานอยู่ครึ่งนึง โตมาเนี่ยมีชัยฏานอยู่ครึ่ง นะเพราะนั้นชีวิตของเราของคนมุสลิมเราเนี่ยนะครับด้วยกับบารักัตของบิสมิลลาห์จะทำให้สามารถห่างไกลจากชัยฏานได้ เพราะนั้นเนี่ยสุดท้ายนี้ขอนำเสนอนะเรื่องสุดท้าย นะในยุคนบีเนี่ยทุกคนบิสมิลลาห์หมดเลย คนที่บรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะในเมืองมะดีนะห์เนี่ยบิสมิลลาห์จนกระทั่งว่าที่นอนชัยฏานก็ไม่มีอาหารการกินอาหารชัยฏานก็ไม่มี คือในหลังจากอีดิลฟิตรีเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์จ่ายซะกาตฟิตรอห์นบีก็ให้สั่งไปเก็บในที่หนึ่งและสั่งอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาให้ไปเฝ้าเอาไว้ปรากฏว่ามีคนมาขโมยซะกาตฟิตรอห์เป็นอาหารข้าวสาลีเนี่ยนะ คืนที่1คืนที่2คืนที่3นะสุดท้ายเนี่ยหลังจากคืนที่3ผ่านไปอันนี้ผมเล่าแบบสั้นๆนะเพราะว่าต้องการที่จะสรุปให้รวบยอด อบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลามาบอกกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันก็ปล่อยไปแล้วเพราะความจนของมัน นะทุกครั้งที่ฉันจับเนี่ยฉันปล่อยเพราะว่าสงสารมันจนเพราะอบูฮุรอยเราะห์ก็จนเหมือนกันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ารู้ไหมนะใคร นะก็อบูฮุรอยเราะห์บอกว่าอัลลอฮุวะรอซูลุฮุอาลัมนบีบอกว่านั่นชัยฏอน นั่นแหละชัยฏาน แล้วทำไมต้องมาขโมยอาหารฟิตเราะห์ด้วยไหมเพราะว่ามันไม่มีอาหารกินทำไมชัยฏานมันหาอาหารกินไม่ได้ทุกคนในมะดีนะห์มุนาวะเราะห์เนี่ยอ่านบิสมิลลาห์ก่อนรับประทานอาหาร หาของกินไม่ได้ มันก็อ่อนแรงแล้วมันจะไปหลอกใครล่ะเวลาคนไม่มีอาหารกินเนี่ยอ่อนแรง เพราะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาชีวิตของเรานะครับเราจะขาดบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมไม่ได้ในทุกช่วงโอกาสของเราในทุกการเคลื่อนไหวของเราก็ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นคนหนึ่งที่ได้อยู่กับบิสมิลลาห์นี้และเป็นคนหนึ่งที่เชื่อฟังต่ออัลลอฮฺตะอาลาและเป็นคนที่อัลลอฮฺตะอาลาพอใจและเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺพี่น้องและก็ตัวผมด้วยอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله رحمكم الله إن الله تعالى يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة رحمكم الله.